สวัสดีค่ะ พบกับพี่หญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่หญิงนำรถสภาพดีราคาถูกมาฝากคุณค่ะ ตามคำเรียกร้องนะคะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านนะคะถามหารถกระบะ 4 ประตูค่ะ วันนี้นะคะเรามาตอบสนองความต้องการของคุณค่ะ ด้วยกระบะ Isuzu ปี 2013 V-Cross คันนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ากระบะ Isuzu นะคะ 3.0 D-Max V-Cross คันนี้จะคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนด้วยราคาที่พี่หญิงเปิดให้คุณเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาดูกันค่ะว่าความคุ้มค่าจะมีมากแค่ไหน เราจะมา confirm กันนะคะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็สภาพหน้าห้องเครื่องรวมถึงโครงสร้างของรถยนต์ Isuzu D-Max นะคะ V-Cross คันนี้ว่าสภาพของเขานั้นสมบูรณ์น่าใช้หรือเปล่า และโครงสร้างก็เป็นโครงสร้างเดิมที่ปลอดอุบัติเหตุหรือเปล่าค่ะ มาดูกันนะคะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะคันนี้อย่างที่พี่หญิงบอกไปนะคะ แรงม้าของเขานะคะอยู่ที่ 174 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 380 นิวตันเมตรนะคะ แรงบิดดีแรงม้าเยี่ยมค่ะ คุณไม่ต้องกังวลใจในเรื่องของความแรงเขาอัดแน่นแน่นอน มาพร้อมกับเครื่องยนต์ DDI VGS Turbo เลยทีเดียวนะคะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแรงม้าเยอะนะคะ แล้วก็ในส่วนของแรงบิดก็เยี่ยมค่ะ และที่สำคัญค่ะของเขารุ่นนี้นะคะ ยังเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อน4ล้อไปได้ในทุกสภาพถนนเลยทีเดียวค่ะ สภาพหน้าห้องเครื่องตอนนี้นะคะ เป็นสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะ มาครบทั้งอุปกรณ์ในส่วนของฝาครอบแบตเตอรี่สายรัดนะคะ แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของหน้าห้องเครื่องยนต์ของเขาค่ะ รวมไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆนะคะ ก็อยู่ในระยะที่เหมาะสมและความดูแลของช่างผู้ชำนาญการมาตลอด 7 ปีนะคะ ของรถยนต์คันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งจุดนี้นะคะ คุณออกรถไปก็ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ เนื่องจากว่าเราดูแลให้คุณและเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนที่คุณจะรับรถไปอยู่แล้วนะคะ และต่อมาค่ะพี่หญิงจะขออนุญาตพา confirm นะคะ ในเรื่องที่หลาย ๆ ท่านกังวลใจค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการ confirm นะคะ การทำสีและอุบัติเหตุหน้าห้องเครื่องยนต์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของฝากระโปรงและแก้มข้างนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงนั้นนะคะ ของเขาไม่มีร่องรอยของการถอดนะคะ ของน็อตทั้ง 4 ตัวค่ะ และแก้มข้างก็ยังเป็นน็อตเดิมใส่กิ๊กอยู่นะคะ รวมถึงคานหน้าไม่งอนะคะ เป็นคานหน้าเดิม ซึ่งคานหน้าเดิมนี้แสดงให้เห็นว่ารถยนต์ของคุณไม่มีการชนหน้ามาค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ของการชนหน้าคันนี้ไม่มีค่ะ อันนี้พี่หญิง confirm ได้เลยค่ะ สติกเกอร์มอก.รวมไปถึงสติกเกอร์คำเตือนต่างๆที่มาจากโรงงาน รวมไปถึงฉนวนกันความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่ดีเช่นเดิมนะคะ ไม่มี ร่องรอยของการแกะหรือการงัดนะคะ เพียงแค่มีร่องรอยนะคะ ที่เป็นเรื่องของการใช้งานผ่านมาแล้ว 7 ปีเท่านั้นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการ confirm นะคะในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์ค่ะต่อไปนะคะ พี่หญิงจะพาดูนะคะ รอบคันของตัวรถคันนี้นะคะ ว่ามีความน่าสนใจแล้วก็มีความใหม่ยังไงนะคะ เรามาดูกันค่ะในจุดเด่นของ Isuzu V-Cross นะคะ เครื่อง 3,000 คันนี้นะคะ ความโดดเด่นของเขานะคะ ก็คือความหล่อของด้านหน้า Isuzu เขาจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆ ก็คือกระจังหน้าของเขานั้นนะคะ จะมีความดุดันนะคะ แล้วก็ลงตัวด้วยเส้นโครเมียมที่มีขนาดใหญ่นะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ ก็ยังเป็นไฟหน้าที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเช่นเดิมนะคะ คือเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ซึ่งมีความสว่างนะคะ ประกอบกับความสูงของตัวรถนี้ทำให้รถของคุณมีทัศนวิสัยที่ดีในการขับขี่เวลากลางคืนด้วยตลอดจนความเป็นรถสูงนะคะของ V-Cross คันนี้ ก็ทำให้มีทัศนวิสัยที่ดีด้วยในการขับขี่เวลากลางวันสามารถมองเห็นได้รอบตัวรถเลยทีเดียวค่ะรวมไปถึงด้านหน้านะคะ มีไฟตัดหมอกพร้อมด้วยฝาครอบไฟตัดหมอกที่เป็นโครเมียมโดดเด่นนะคะ แล้วก็ลงตัวมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ ประกอบกับรถคันนี้นะคะ มีความเป็นสีขาวนะคะ สีขาวของเขานั้นไม่เหมือนรถสีขาวที่ใช้มาแล้ว 7 ปีเลยค่ะ อันนี้พี่หญิง confirm ได้ดูด้วยสายตาแล้วนะคะ เจ้าของเดิมเขารักษาแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับ Isuzu V-Cross คันนี้คุ้มราคามากๆค่ะ มาถึงล้อนะคะ ล้อแม็กของเขานะคะโอ้โห เป็นล้อแม็กแบบออฟโรดกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถ้าท่านไหนที่ชอบการตกแต่งรถยนต์สไตล์นี้พี่หญิงแนะนำเลยค่ะ รวมไปถึงในส่วนของด้านข้างนะคะของ V-Cross คันนี้ก็จะประกอบไปด้วย บันไดข้างนะคะ ที่สามารถทำให้คุณขึ้นลงรถได้สะดวกมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ และมีในส่วนของราวหลังคานะคะ ที่ติดตั้งมาแล้วกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ที่เป็นโครเมียมครอบอยู่แล้ว และนอกจากนี้ในส่วนของคิ้วกันสาดก็ยังมีติดตั้งนะคะ มือจับเป็นโครเมียมทั้ง 4 ด้านพร้อมด้วยถ้วยรองเพื่อป้องกันรอยถลอกนะคะ และด้านหลังนะคะยังมีสัญลักษณ์4x4 นะคะ ที่แสดงให้เห็นว่ารถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมทั้งแม็กไลเนอร์นะคะที่มีมาพร้อมเรียบร้อยค่ะ ถือว่าอุปกรณ์ภายนอกนะคะ แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกนั้นดูสวยงามโดดเด่นและดูลุยดุดันมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะสำหรับ Isuzu D-Max V-Cross 3.0 คันนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าภายในนะคะของรถยนต์นะคะ Isuzu D-Max V-Cross คันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ พี่หญิงขออนุญาตอธิบายนะคะ ด้วยสไตล์การออกแบบของเขานะคะ แน่นอนนะคะว่า Isuzu D-Max V-Cross คันนี้จะออกแบบนะคะให้ห้องโดยสารที่มีขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ D-Max อยู่แล้วนะคะ ภายในอุปกรณ์ใช้งานนี้ครบครันมากๆนะคะ สิ่งที่โดดเด่นนะคะที่พี่หญิงขึ้นมานะคะ ที่ดูแล้วนะคะเทียบเท่าเหมือนรถซีดานนั้น ก็คือเบาะนั่งผู้ขับขี่ตอนหน้าของเขานะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ซึ่งพี่หญิงมองว่าทำให้มีความสะดวกสบาย แล้วก็ ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ขับขี่ค่ะ รวมไปถึงพวงมาลัยนะคะ ที่เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง 3 ก้านนะคะ ประกอบด้วยปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ ทางด้านซ้ายจะเป็นปุ่มที่สามารถเลือกโหมดของเครื่องเสียงได้รวมทั้งรับสายโทรศัพท์ได้ด้วยเช่นกันค่ะ หน้าจอของเขานะคะก็จะโชว์ odometer รวมนะคะ Trip A Trip B นะคะมาตรวัดรอบมาตรวัดกิโลเมตรต่อชั่วโมงรวมถึงสถานะของน้ำมันนะคะต่างๆ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันทั่วไปนะคะที่เขามีอยู่แล้ว ส่วนภายในคอนโซลนั้นนะคะแดชบอร์ดนะคะแล้วก็คอนโซลด้านหน้า หน้าจอเครื่องเสียงนะคะก็จะสามารถโชว์นะคะในส่วนของแหล่งที่มานะคะของ media ต่างๆนะคะสามารถเล่น CD MP3 ได้ และถัดมานะคะเป็นแผงควบคุมแอร์นะคะ ซึ่งแอร์ของเขานั้นก็จะเป็น ลักษณะการออกแบบแบบ mirroring นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของ Isuzu มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมีอยู่ใน Isuzu V-Cross คันนี้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 5 สปีดกันเลยทีเดียวนะคะ มีช่องจ่ายไฟสำรอง และถัดมานะคะ ติดกับตำแหน่งเกียร์นี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของปุ่มควบคุม การปรับเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนของรถยนต์คันนี้ได้นะคะ ว่าสภาพถนนไหนที่ควรจะขับ 2 ล้อหรือ 4 ล้อนะคะ แน่นอนว่าความคุ้มค่าของ Isuzu V-Cross คันนี้นะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานการใช้งานในรถยนต์คันนี้ภายในห้องโดยสารก็ครบถ้วนกันเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงสภาพของห้องโดยสารด้านในนะคะ ที่พี่หญิงจะพูดถึงต่อนะคะ ก็คือเรื่องของเบาะนะคะ เบาะหนังของเขานะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถที่ ใช้งานมาแล้ว 7 ปีนะคะ แต่ว่าเรื่องของเบาะหนังเนี่ยก็ยังเป็นเบาะหนังที่ยังไม่มีความโทรมเลย พี่หญิงดูแล้วสภาพยัง 80% นะคะถึง 90% อยู่นะคะ ไม่เหมือนรถที่ใช้มาแล้ว 7 ปีนะคะ ถือว่าเป็นสภาพที่พร้อมใช้งาน และถ้าเมื่อเทียบกับราคานะคะ 499,000 นี้พี่หญิงมองว่าคุ้มค่าและเกินราคามากๆค่ะ
To New York City, take my hand and see Manhattan never looks so pretty. Travel light and see the world right. Well, you never know if you never go.
คุ้มค่าเกินราคามาก ๆ เลยใช่ไหมคะ กับ Isuzu V-Cross นะคะ D-Max เครื่องยนต์ 3,000 คันนี้นะคะ แน่นอนนะคะว่าความแรงนะคะ ความประหยัดก็มาพร้อมกันและอัดแน่นอยู่ในคันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ หรืออยากให้พี่หญิง confirm สภาพเพิ่มนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อพี่หญิงผ่าน Facebook Inbox ได้หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ หรือ Line ID ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เราดูนะคะว่าใน vlog หน้าพี่หญิงจะนำรถสภาพดีราคาถูกรุ่นไหนมาฝากคุณอีกค่ะ แต่สำหรับวันนี้นั้นนะคะ พี่หญิงฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ Isuzu V-Cross นะคะ 3.0 ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ค่ะ ใน vlog หน้าเจอกันอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ และสวัสดีค่ะ
Say hello to New York City.